ไม่
หยุดอย่างเงี้ย ถ่ายไปเถอะ ไม่ต้องห่วงพี่อันนี้
สาวดิสาวสาวเลย
ต้มไหม
ทำเป็นเหรอ ที่บ้านตำแต่ส้มตำ
เฮ้ยนี่กินเหมือนรถด่วนเลยอ่ะ
กินเลย
อ๋อกินตัวดู
ตัวไหมตัวไหม
ตัวใหม่ตัวใหม่ลูก
โอ้ย
รังไหม
ตัวมันตัวมันอ่ะ
แสงสวย
ใช่
นี่ตัวไหมเหรอ
นี่ตัวนี้แหละตัวนี้แหละที่เขาให้กินอ่ะ
รังไหม
อ่ะพี่เนทพี่เนท
ด้วยกับเนทไปเนี่ย
พี่เนทพี่เนทโบกมือทางนู้นหน่อย ไปต่างประเทศไปโกอินเตอร์หน่อย
Hello My name is Ness.
ไหมอะไรนะ
My name is Nate
Hi.
ใช่เหรอ
Thank you.
แค่นั้นแหละ
Well.
เออ
ใช่ค่ะพี่เขาก็
อ่ะไปถ่ายไปถ่ายกับพี่เขาได้ พี่ไบร์ทไปหน่อยลูกไปปั่นได้ไหมกับเขาหน่อยไปลูกไปไปลูกไป
หรอแล้วเต้นอยู่ไหนเอาเต้นนะจะมานั่งแม่
เมงเมงมานั่งหน่อย เมงมานั่งหน่อย
ใช่ จริงนะคะทำจริงใช่ไหม ทำจริงสิ
อ่ะลูกคะ ช่วยสามัคคีกันมองกล้องนิดนึงลูก
กำลังสงสัยอันนั้นอยู่
หน้าแดงอมชมพูเลือดฝาดไหมเนี่ย
หนุนล่ม
รู้สึกได้เลย ฮัลโหล
Amazing Thailand
เพราะว่าคนไทยเป็นอย่างนี้เหรอ No no เป็นแต่ไอ โดนเหมารวม โอเค
ไปไปไปทางไหน
เต้นเหรอครับ
ต้องทำเพลงละเต้นเลย
ถ่ายไหม
จะถ่ายไหม
พี่น้องอะไร
เอาดิ
พี่น้องมัน
ไปยังไงน้องไปเลย
จะถ่ายยังไง
ไปข้างหน้าไหม
เดี๋ยวรถมาเราก็ไป
ไปข้างหน้าไหม ตรงนี้มันร้อนอ่ะ
ไม่มีใครถ่ายพี่ถ่าย เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ จะถ่ายมั่งอยากถ่าย
ช่วยดูท่านี้ด้วย
เออ เท้าเท้าไม่ต้องจิกเท้าไม่ต้องจิก พี่เนทพี่เนท speak speak
Speak I'm artist.
Artist Artist Singer Singer Yeah.
ไง artist
อ่ะพี่ไก่มา หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเค
ไม่เจอ
Hello.
ฮัลโหล
I'm fine, thank you. สวัสดีค่ะ
โอ้ พูดไทยเก่งจังเลยค่ะ พี่ไบร์ทไม่ลองสักนิดเหรอลูก
ไม่เจอฝรั่งทำนี้ตลอด
ใคร
พี่เนทอ่ะ ใช่ใช่เป็น
โอเค
อ่ะน้องจะ
Speak.
Come on.
Come on.
ไอจี
โอเค
โอเค Say cheese. Capture. Yeah.
Thank you very much.
Thank you. You're welcome. Bye bye.
เจอ
Nest
เนส
and bright.
อ๋อ
อะไรวะ
อ่ะ
เนสนิสาชนไอจี
อ๋อ IG
บอกไอจี
ไม่หรอกมั้งอย่ายัดเยียดเขาเลย
<laughs>
เผื่อเขาไม่ต้องการหรอกพยายามเอ้ายังไงอ่ะปะ
มันย้อนแสงวะย้อนไหมย้อนอ่ะพี่ไบร์ทพี่เนทมันย้อนแสงอะลูก
ยังอ่ะ
รถมาก็เต็มเลยขนของนั่นไง
ลูกจ๋ามันย้อนแสงมากเลยลูกมืดเมยหน้า
NISACHOL
พี่เนทอยากสวยไหมอยากสวยไหมลูกมา
ทำไมคะ
ขอ5 วิ
อยู่ฝั่งนี้ค่ะลูกหน้าดำเนี่ย
เราต้องเถิบไป
เอาไม่บอกแล้วเมื่อกี้ก็ดำหมดเลยเหรอ
เออ
ไปหันมาไงเมื่อกี้แสง
เอาทีนี้
แสงลงหน้าไบ
พี่ไบร์ทหน้าขาวพี่
ไบโดนแดดไบโดนแดดน้องไบเถอะ
ขยับนิดนึงลูกขยับนิดนึง
โอ้ยังไงนี่ก็ดำอยู่ดีอ่ะ
ขยับนิดนึงลูก
ไม่เป็นไรให้เป็นผู้หญิงผิวแทน
อยู่แทน
หน้าแดดโดนแดดครึ่ง
เอาทีนี้ หน้าด่างอะวะทีนี้หนักกว่าเก่าอีก
ทั้งคู่แหละแดดมัน
น้องต้องถอยหลังไปอีกอ่ะน้องโดนแดด
ร่องนั้นช่องนั้นพอดี
ไปหน้าประตูกันเลยไหมรถมาจะได้กลับบ้านเลยปะ ไปถ่ายได้ค่ะไปถ่ายได้พี่เนทเขาจะถ่ายรูปหน่อยลูก
พี่เขาหน่อย
นี่
โอ้ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
โอ้
มีส่งซิก
มันดำไหม
กล้องไหนกล้องไหน
กล้องนี้เนี่ยมันจะดำอ่ะ
พี่เกดต้องข้างนั้นค่ะใช่ โอเคไหม
หนึ่งเอาไปหนึ่งสอง
ไว้โดนหน้าโดนแดด
หน้าโดนแดดเดี๋ยวพี่ไบร์ทอ่ะ
โอเค
สว่าง
ค่ะ ได้ค่ะ
ต้องน้องไบร์ทเถิบมาอีก
กล้อง
น่าจะได้ไม่โดนแดด
แดดมันลง
ถ่ายอันไหนก็ได้ลงเล่นทวิตนะ
อันนี้เนาะ
แต่พี่เขาโดน
ตรงกลาง
ใครโดนไม่เป็นไรอย่าให้ใบเนี่ย
เอาเปรียบเขาอ่ะ
เฮ้ยทำไมโดนแดดกันอ่ะ
ก็พี่เขาโดนแดดเต็มๆเลย ข้าง เต็มตัวเต็มตัว
เฮ้ยเห็นแดดอะมีแดดอ่ะ
จ้า โอ้ยหนักกว่านั่นแหละนั่นแหละตอนนั้น ได้ไหมพี่เวอร์โอเคไหม บอกนะข้างหลังใครโดนอ่ะ ขยับให้
ไม่เต็มตัว
เบยต้องทำกระโปรงบานด้วย
เหงื่อไหล
เดี๋ยวก็หกคันล้ม
หกเขาล้ม
ได้ค่ะพี่อุ้ยขอโทษครับพี่อ้นได้ไหม พี่ตุ้มปะ
จะเปิดคลิป
นี่รถยังไม่มาสิคะ
<laughs> เราควรจะหลบเขาใช่ไหม
จะเปิดคลิป capture ให้
หนึ่งสองอ่ะหนึ่งสองสาม
เออเปิด เฮ้ยพี่เปิดไว้ไหม
อะไรอ่ะ
ของพี่มันช้าเนี่ย เปิดให้หน่อยดิ
ไม่นัดมุกเลย
ไม่รับมุกอ่ะ
ขอบคุณเรานี่แหละ
ไม่ก็ขอบคุณเฉยๆนี่แหละ
เปล่า
<laughs>
พี่ตุ้มโทรศัพท์พี่ตุ้มเอาไว้
อยู่ดีๆยังกับทำอัดคลิป
ค่ะเดี๋ยวรอรถก่อนนะคะ
พี่จุ๋ม
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วเจอกันนะครับขอบคุณมาก
รถยังไม่มาลูก
ไปยังไงอะรถยังไม่มา
รถยังไม่มาครับ
ไม่มีนี่เนาะ
ขอบคุณนะคะทุกคนที่มาในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขยับไปอีกไหมขยับไปอีกไปไปเรื่อยๆไปหน้าประตูเลยไปเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
ไอ้หนังแถลง
ไปเลยไปเลยไปหน้าประตูอ่ะ
ไม่ถามไม่เอ
โอ้ยมืดว่ะ
พี่ถามวันพุธหนัง
โอ้ยนี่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 
เอาเหรอนี่ทางหน้าเหรอเนี่ย
วันจันทร์ไม่รู้รู้แต่วันพุธ
ตรงไหนสว่างวะขยับไปทางนี้สิลูกจะได้ไม่โดนแดด
ยังไม่รู้ ว่า
เดี๋ยว ไม่ มืด เออ พี่เนทสรุป Let's Play เขาเปลี่ยนชื่ออีกแล้วเหรอลูกรายการ Let's Play เขามีอีกไหมหมดแล้วใช่ไหม13 เทป
หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
แล้วจะมีรายการอื่นไหมลูก
รอ
รอนะ
รอดูใช่เพราะเขาเปลี่ยนผังรายการเขาทำรายการใหม่เรื่อยๆ
ตอนนี้ก็มี Entertainment
ตอนนี้ก็ Entertainment New มอเมาส์ ไปกลอด
ไปกะลอน
ไปก่อน
ยาว
ไปกะลอน
กับนี่ไงวันที่เท่าไหร่นะ20เท่าไหร่นะไปวิ่ง
26เอ้ย23เอ้ยยี่สิบอะไร24ไปวิ่ง3 กิโลเหรอ
ไม่ใช่24แถลงข่าวที่เขาเลื่อนมาไง
นี่จะต่อยกันไหม นี่เขาจะต่อยกันปะ
แต่
ต่อยกันเลย
เฮ้ยเปิดเพลงมวยไทย
ดูดิดู
ตึงตึงตึงแค่นี้
สายตาสูงมากเลยนะ
ฝ่ายแดงและฝ่ายน้ำเงินกำลัง จับจ้อง
พี่เปิ้ลเขาจะต่อยกัน
พี่เปิ้ลเขาจะต่อยกันใช่ไหมมุมแดงมุมน้ำเงินน่ะ
โอเคค่ะ
บาย บาย
แต่ว่าวันจันทร์ยังไม่แน่ใช่ไหมคะ
วันจันทร์ทำอะไรหรอคะ
ที่เขาเลื่อนแถลงข่าวงานเมื่อวานที่พารากอน
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่เลื่อน
ไม่อ๋อไม่มีงานอยู่
ไม่มีกำหนด
แต่ว่าไม่รู้แถลงข่าว
รอตาราง
ยังไง เพราะวันจันทร์เราไปไหนนะเรามีงาน
น้องจะมาแล้ว
รถมาแล้วค่ะลูก
ห้ามตาม
ห้ามตามโอเค
ใช่ครับ
กล้องหน้าแป๊บนึง
เฮ้ยยังไม่ได้กล้องหน้าคู่เลยอะ
เออ
อย่างมานี่มา
เนียงเนียงเนียงมานี่มา ขอกล้องหน้าคู่หน่อยลูก เบยกล้องหน้าจริง
หน้ากล้องและกล้องหน้า
ๆ เอางี้ก็ได้วะ
ครับผม
เอาเลยเอาเลยเอาเลยจะถ่ายเลยจะน่ารักกันท่าไหนก็เอาเลยเออทำไปเรื่อย
ยืนตั้งนานไม่ให้เมื่อกี้
เออ
ๆ ก็มันตื่น
รอจังหวะสุดท้ายไง
มันตื่นเต้นไงชอบดี
เขาบอกยืนตั้งนาน
ครับผม
See you again next week.
เบย ภาษาปากีสวันนี้แน่นเว้ย
next day ไม่ได้เหรอ
หันมากล้องหน้าหน่อย มีกล้องหน้าอีกนะ อันนี้หันไปดู
โอ้เหรอคะ
พี่เนทขอกล้องหน้าหน่อย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขนมขนมนมเนย
เย้กินในรถ กินในรถ
ไม่มีน้ำ <laughs> ไม่มีน้ำ
มีของ
เนทไปหาดูนะ
โอ้โห
สอน capture
เปียกเลยลูก
capture
เด็กคนนึงมาสอน
โอ้ยง่วง
ไปง่วงตลอดเลย
เออแสบตา
ตลอดเวลา
ไปเลยค่ะ
bye bye ของพี่เนท
เนทระวังระวัง
bye
โอ้ยแม่เอ้ย